ได้อีกแค่
มัน273ออเดอร์
ใช่เพราะว่ามันแบบกดเฉยๆไง
กินอยู่ไหมเนี่ย
ทุกคนเอ้าได้แค่10ออเดอร์สุดท้ายแล้วเอ้าทุกคนได้แค่10 ออเดอร์สุดท้ายหมดแล้วจริงๆหมดแล้วจริงๆ10ออเดอร์สุดท้าย
เฮ้ย เอาปูมากินเถอะ ปูมากินเถอะไม่ต้องเอากลับหรอก
ได้เหรอ
เอามาเป็นกับแกล้มเฉยๆ
เอามา เอามาให้หมด
เฮ้ย
คือ
มีคนส่งรถให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บอสเน็ตมึงคือ
ทำไมอ่ะ
เร็วมากเลย
จริงเหรอ
ได้อีก10ออเดอร์สุดท้ายตอนนี้เหลือ5ออเดอร์สุดท้ายค่ะได้อีก5ออเดอร์สุดท้ายตะกร้าเต็มแล้วได้อีก5ออเดอร์สุดท้ายตะกร้าเต็มแล้วปลาร้าไหทองคำเร็วๆปลาร้าไหทองคำ3อันอย่างนี้นะคะ
พี่ลำไยบอก Universe คืออันไหน
130บาท
พี่อยากให้อันไหนผมพี่ให้นั้นเลยครับพี่ผมเต็มใจรับหมดเดี๋ยวผม ส่งเลขมาเดี๋ยวผมโอนคืน
ปลาร้าไหทองคำนะคะปลาร้าไหทองคำเหลือแค่5ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
อันไหนแรงสุดอันไหนแรงสุดใน TikTok
พี่แอ้คอยปักตะกร้าให้น้องหน่อยนะคะ อ่ะทุกคนค่ะ
แอะ มาดูแอะ
<coughs> เหลือแค่นิดนึงนะคะโอ้ยอีนี่กินไม่รอกูเลย มันอร่อยอะเนาะมันหยุดกินไม่ได้อะคือเข้าใจอยู่ว่ามันหยุดกินไม่ได้นะคะคือ ต้มยำตำแกงคือตอนนี้เราตำอยู่แม่เป็นส้มตำนะคะเป็นตำโซ่ตำมั่วตำอะไรก็ตำไปเถอะมันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆคือตอนนี้มันไม่สนใจอะไรแล้วนอกจากการกินเพราะว่ามันกินแล้วยิ่งกินยิ่งอร่อยอะแม่มันหยุดปากไม่ได้จริงๆนะคะมันหยุดปากไม่ได้จริงเพราะว่าตัวนี้มันแซ่บมากนัวมากมันเป็นปลาร้าที่นัวนัวแล้วเป็นปลาร้าที่ต้มสุกแม่เชื่อเลยว่าความสะอาดความปลอดภัยนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะแล้วเนี่ยคือแบบโอ้โหมันเลิศจังเลยอ่ะ
จริง
ดูดิ โอ้ย นี่ บริษัทไหทองคำเลิศเลิศ
ตอบอะไรอ่ะ
นี่นะทุกคน
ไม่คือออเดอร์ ไม่ใช่ออเดอร์ ไม่ใช่ออย
คือจะบอกก่อนว่านะคะทุกคนขาอันนี้เป็นปลาร้าต้มสุกแล้วมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายเลยทุกคนสามารถไว้วางใจได้เลย ไว้วางใจได้เลยนะอร่อยจริงๆทุกคนอ่ะ
ล็อตนี้ยังไม่มีฮาลาลแต่ว่าล็อตต่อไป ตอนนี้กำลังทำเรื่อง
ล็อตนี้ยังไม่มีฮาลาลนะคะแต่ว่าล็อตต่อไปเราทำฮาลาลให้นะแม่นะเอาเป็นว่าใครกดสั่งแล้วบอกกันหน่อยสิใครกดสั่งแล้วบอกกันหน่อยสิแม่แม่จ๋าเร็วๆ
นี่ TikTok Universe อันนี้
จะเอาให้ได้เลย
44999จริงๆพี่โอนมาตรงๆก็ได้
อ่ะไหนใครสั่งแล้วบ้าง3ขวด3ขวด4ขวด5ขวด3ขวด4ขวด5ขวดอ่ะใครสั่งแล้วบ้างแม่หนูขออีก2ออเดอร์หนูขออีก2ออเดอร์ หนูขออีก2ออเดอร์เร็วๆหนูขออีก2ออเดอร์ ขออีก2ออเดอร์เร็วๆ ขออีก2ออเดอร์เร็วๆเลยแม่สั่งแล้วโอ้โหคนสั่งเยอะมากเนี่ยคนรอกินปลาร้าเยอะมากนะแม่เราเป็นคนไทยนะคะเราเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเราต้องมีปลาร้าติดกันทุกบ้านนะคะมีปลาร้าติดกันทุกบ้านเป็นเรื่องดีค่ะเผื่อวันไหนที่เราอยาก
หรือเราต้องพูดแบบว่า
กินแซ่บขึ้นมาเราก็เอาปลาร้ามา
เราต้องพูดสักนิดนึง
ฮะ
พี่ลำไยครับผมขอUniverse หน่อยนะครับเป็นแต่ว่าเป็นดอกกุหลาบหนึ่งดอก
สั่งแล้วจ้ะเลิศเลิศ อ่ะเหลืออีก2เซตสุดท้าย เหลืออีก2ตะกร้าสุดท้ายเบิร์ดแล้วเนี่ยเบิร์ดแล้วนี่เบิร์ดแล้วนี่เบิร์ดแล้วนี่ เบิร์ดแล้วนี่
กินไหมนะ กินอยู่ไหมนะ
เดี๋ยวกินต่อขอขายของแป๊บนึง อันนี้อยู่
อยาก เฮ้ยเฮ้ย คุณ
มาจริงเหรอ ว้าว
ทำไม โอ้โห แค่ วางกุ้งก่อนนี่มีคนว่ามีคนขับ โอ้วันนี้ทำไมวันนี้พี่อ้ายน่ารักจังเลยครับเนี่ย คุณ วันนี้
แบบกูด้วยนะ
ว่าวันนี้กูไม่เคยทานปลาร้าที่ไหนหวานขนาดนี้
โอ้ปลาร้าอร่อยเนาะมึงเนาะ
อืม
ปลาร้าอะไรเนี่ยมึงคือ ไม่เคยเจอปลาร้าอะไรที่อร่อยขนาดนี้เลยเนาะ
เออ ปลาร้า อร่อย
จริง
สวย
จริง
แซ่บ
โอ้
สะเดิดสะเด็ด
อืม
สะเดวด้วย
โอ้ my god
ใช่
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อุ้ยตอนนี้ตะกร้าหมดแล้วเด้อ ตอนนี้
ทักมาหาผมนะครับเดี๋ยวผมโอนคืน
พี่พอดเน็ตกู
จริงเหรอ
โอ้
ก็ปกตินะ
ไม่แดงอยู่นี่ แดงเห็นไหมแดงอยู่
อืม
อ่ะมาแล้ว ใจฟูแล้วคืนนี้โอเคเลิศเลิศ flash sale หมดยังอะสบู่อะ บี flash sale สบู่หมดยัง ไม่ดูเลย มันเต็มได้เท่าไหร่ อุ้ยทุกคนตอนนี้มีตะกร้าหลุดตะกร้าหลุดตะกร้าหลุดมาอีกแค่10ตะกร้าอะ3ต่อไปถ้าหลุด10ตะกร้านี้ไปเฟิร์สขอ up ราคาไป150นะไม่งั้นพ่อด่าหัวแล้วเอางี้130 บาท3ขวดขออนุญาตนะตอนนี้เดี๋ยวนี้10คนเท่านั้นถ้าหมด10คนไปเฟิร์สปรับราคา150ทันทีกดด่วนค่ะเร็ว กดด่วนค่ะเร็วๆ
ปกติผมว่าคุณปกติคุณลำไยเนี่ยผมเห็นผมว่าเขาสวยนะวันนี้เขาสวยเป็นพิเศษนะเนี่ย
จริงก็เหมือนแบบออร่าจับเลยเนาะ
คือแบบตอนแรกแบบ สวยอันนี้ สวยจังเลยครับนี่
อ่ะเล่อีกตะกร้านะคะอีกตะกร้าแม่เร็วๆอีก10ตะกร้าสุดท้ายเหลือ130ต่อไป150ต่อไป150เร็วๆต่อไป 150เร็วๆต่อไป150
ใช่
บาทโอ้ยอีก3ตะกร้าสุดท้าย
นี่ผมทำงานมาทั้งเดือนเพื่อโอนเงินคืนเขาเลย
อีก3ตะกร้าสุดท้ายหมดคือหมดจบ3ตะกร้าสุดท้ายหมดคือหมดปลาร้าไหทองคำเร็วโอ้คือเซ่เลยเด้อเร็วๆคือตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะจะกินแล้วค่ะเร็วๆค่ะเดี๋ยวนี้ต่อคอขายของก่อนให้หมดคืออดใจไม่ไหวแล้วค่ะส้มตำมันอยู่ตรงหน้าตรงตาอย่างนี้แซ่บๆนัวๆอยู่ตรงนี้แม่ๆคนไหนที่แบบอู้ตอนนี้4
ขอบคุณนะครับ ใช่
ทุ่มแล้วสิไปหาหมองใดซื้อส้มตำเนาะค่ะก็ซื้อไปวันนี้เผื่อวันพรุ่งนี้ของถูก
ใช
เราก็ตำกลางคืนได้กินลดๆเข้าไปอีกแม่เพราะว่ามันกินได้
่
ไปอีกแม่เพราะว่ามันกินได้ทุก สถานการณ์เน็ตร้อนอีกแล้ว ร้อนมาก
ก็ดูดเหรอ
แสดงว่ามัน300แน่ๆเลย
ไม่แน่เพราะว่ามันอาจจะ204การคงยกเลิก อ่ะทุกคนอีโบ
มาแล้ว
ยังเหลืองอยู่ แล้วเขียวดิ
คุณ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลำไยเขาออกเพลงใหม่ด้วยนะเป็นฟีดกับคุณแบดมิกนะครับทุกคน เพลงอ้ายศาสตร์นะจ๊ะไปฟังกันได้มีตั้งแบดบอยด้วยนะครับต้องบอกว่าคุณภาพ3คนเลยนะครับ ไอ้ศาสตร์ไอ้ศาสตร์
ทุกคนปลาร้าเหลือ2ตะกร้าสุดท้ายค่ะ ตะกร้าเหลือ2ตะกร้าสุดท้ายหมดแล้วขึ้นราคา150ทันทีนะคะ หมดแล้วขึ้น150ทันทีนะคะ เร็วค่ะหมดแล้วขึ้น150ทันทีเร็วๆเลย ขอเสิร์ฟเพลงผู้สาวคาร์ลอสจากเถื่อแหมเปิดเอาลาวร้องสิแหมร้องเสียใจพรีเซนเตอร์หน่อยรู้โอ้พรีเซนเตอร์ น่าจะใช่ อ่ะ พี่ <coughs> ลำไยคะขออนุญาตฝากตัวด้วยนะคะวันนี้นะคะจะพาอีบอสเต้นนะคะ
เต้นเองได้ปะ
ทำไมจะกินหรอ
เต้นได้ปะ
มันอิ่มคือไม้ไม่ติดอะนอยอะ
มันเต่งเหรอ
มึงกูดีดมากเลยวันนี้
ปลาร้ามันอร่อยอ่ะ
คือหมดแล้วอะหมดแล้ว flash sale อยู่ไหมจ๊ะ flash sale อยู่ไหมจ๊ะ
ทุกคนพี่เขาไม่ได้ขอทุกคนไม่ได้ขอพี่เขา
อ่ะ
ให้เราได้อยู่เฉยๆบ้าง
ขอกินหน่อยเนาะขอกินหน่อยเนาะบอสมันอยากกินมากเลยพี่
ใช่
คือตอนนี้มันแซ่บอีหลีเนาะแซ่บอีหลีเนาะ
โยคุณหมาน เขินเลยทุกคนผมเผ็ดทุกคนผมไม่ได้เขินผมเผ็ด ในที่สุดก็มีคนให้ Universe เราแล้ว นี่เราจะแบบว่าติดชาร์ตขึ้นไหมเนี่ย Universe นี่น่าจะแรงอยู่นะทุกคน
ปกติมันจะขึ้นมาทางช่องเราใช่ไหม
อ่ะบอสขายก่อนอ่ะนี่ปลาร้าแป๊บหนึ่งนะบอส
จำกัดอ๋อไม่ใช่ไหมฉันว่าเขาไม่จำกัดอย่างเงี้ย
ปลาร้าไหทองคำนะครับเป็นปลาร้าที่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยอร่อยนะนัวแทบแบบ คือผงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ครอบมัวไม่คือใส่ให้แบบว่ากลมกล่อม นะครับทุกคน คือทานกับอะไรก็อร่อยนะคือต้องบอกว่า ปกติ ทานปลาร้า อร่อย
อีก1 นาทีขอปิดท้ายเนาะ
ได้ได้
ได้ครับ
ปิดท้ายสบู่ดิ
<coughs> เขาแม่นผู้สาวขาลอง อะไรต่อวะ
บอแมนผู้สาวขาเรียน
บอแม่นผู้สาวขาเรียนบอได้ขยันมันเพียร
ปากกาสีเขียนยังได้อยู่
มึงขอให้มึงลอง
กูบอแมนนักร้องเด้
<coughs> ขอฝากตัวด้วยนะคะขอฝากตัวด้วยนะคะตอนนี้จะมา
เป็นแดนเซอร์
นั่งขายปลาทุกวันแล้วนะคะตอนนี้
อ่า
<coughs> ถ้าขึ้นบอกนะจะได้ปรับนะ
หนึ่งนาทีเหรอจะหนีแล้วเหรอ
ขึ้นบอกเด้อ
อันนี้คือปิดท้ายแล้วใช่ไหม
ยังมึงจะอยู่ก็อยู่กูก็อยู่ได้
เอา
อ้าวบอสสบู่5 ก้อนมาขอสบู่5 ก้อนอีกนิดนึง
ฮะ เข้าอย่างนี้เลยเหรอ
ทุกคนสบู่5 ก้อน99ให้100 ตะกร้ากดเลยอะ
กำลังอินปลาร้าเลย
มึงค่อยอินปลาร้าแป๊บนึงขายสบู่ให้กูก่อนอะถือ ขายสบู่ให้กูก่อนอะ มึงอะสบู่5 ก้อน99เร็วๆค่ะ
อันนี้พี่ขึ้นงานกี่โมงครับเนี่ย สอบถามก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับคุณ คุณสุภาษาคุณ
อ่ะสบู่ 5 ก้อน 99เร็วๆ5 ก้อน99
ขึ้นงานกี่โมงครับคุณสปส
5 ก้อน99บอกให้เขา
พี่อ่ะฮะ
กดบอก
พี่ครับกดได้เลยนะครับผมก็ สบู่นะครับกูตาวิงคือใครที่ต้องบอกว่าใครที่ทานปลาร้าไปแล้วแบบเฮ้ยอีปลาร้า ใช้นี่ได้ ล้างสะอาดหอมคือบางคนอาจจะแบบชอบปลาร้าตอนอยู่ในปาก แต่ว่าบางทีเราไม่อยากให้มันแบบเปื้อนตัวเปื้อนมือ อาจจะเปื้อนบ้างตอนเราตับเราก็นี่เลยครับทุกคน จัดการเลยครับด้วยสบู่กูตาวิงคือตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแกะออกมาเดี๋ยวเราแกะให้ดู ปึ๊บ
เหลืออีกกี่ตะกร้าคะ
แพ็กเกจอยู่นี่เป็นสบู่นะทุกคน หอม 5 ทุ่มครึ่งเหรอขึ้น 5 ทุ่มครึ่ง ปึ้มนี่
เหลือ50ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
เหลือ 50 ตะกร้าสุดท้ายนะครับ
เหลือ50ตะกร้าสุดท้ายค่ะเหลือ50ตะกร้าสุดท้าย5ก้อน99ทุกคนหาซื้อไปเลย10ก้อน10ก้อนได้ส่งฟรีคือมันจะบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะเป็นสบู่ฟอกขาวระเบิดขี้ไคลลดรอยดำรอยแตกลายเด้อจ้าสบู่ฟอกขาวระเบิดขี้ไคลลดรอยดำรอยแตกลายเด้อจ้าเร็วจะขายสบู่แค่100ก้อนสุดท้ายแล้ว10ป้ายขายปลาร้าต่อแล้วเด้ค่ะเร็วเร็วกดเลย5ก้อนก็ซื้อไป10ก้อนบอกให้ซื้อ10ก้อนก็คือซื้อ10ก้อนเดี๋ยวนี้กดเดี๋ยวนี้กดเดี๋ยวนี้
ใช่ แบบนี้ ปลาร้าติดมือ
เดี๋ยวนี้ เพชรบอกให้กด
นี่ ล้างได้เลยหอมด้วย
เนี่ย
ได้ หรือบางคน
5 ก้อน 99เร็วๆเหลืออีกกี่ตะกร้าคะ
เคยเห็นไหมครับบางคนแบบว่า
เหลืออีก 30
คนสมัยก่อน อาจจะแบบว่าชอบแบบว่า
เข้าใจ
เขาเรียกอะไรนะ
42
ซักผ้า
เหลือ70ตะกร้าเร็วๆเร็วๆสั่งไป10ก้อนแล้วเร็วๆมึงมันใช้ได้จริงนะ
บางคนชอบใช้สบู่ซักผ้า อันนี้ได้ เนี่ยโทษนะครับทุกคน นั่งแบบชาวบ้านครับ
เหลือ60ก้อนเอ้ยเหลือ60เซตสุดท้ายค่ะเหลือ60เซตสุดท้ายค่ะ
60เซตสุดท้าย
เหลือ60เซตสุดท้ายสบู่5ก้อน99เร็วๆ5ก้อน99 5ก้อน99
ล้างไปยังไงก็ยังไม่สะอาดเพราะว่าสบู่อยู่ในนี้ ระวังลื่นนะลูก ไง
ถูใช่พี่บอส
เหลือ50ตะกร้าสุดท้ายค่ะ50หมดแล้วนะ50หมดแล้วนะเร็วๆ50เซตหมดแล้วนะเร็วๆ
นี่นั่งข้างๆด้วยนะ
เขาไปแล้วเขาไปขึ้นอันนั้นแล้วใช่ไหม
พี่เข้าไปแล้วเหรอ
เขาไปทำงานทำการเนาะ
อ๋อตั้งใจทำงานนะครับเข้าไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว เขาไปทำงาน
เขาไปเขาบอกว่ามึงไม่ขายปลาร้าไปแล้ว
โอ้จริงเดี๋ยวกูขายแป๊บนึงอ่ะเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
40ไหม ได้ยินปะ พี่จอเหลือเท่าไหร่45
เหลือ45เซตค่ะ เหลือ45เซตค่ะ5ก้อน99เร็วๆ5ก้อน99 5ก้อน99เร็วๆทุกคนค่ะเร็วๆปลาร้าขวดละกี่ ml 350ค่ะ350ค่ะแม่ เร็วๆ
เล่นละล่าสุด
อ่ะได้แค่นี้นะหมดแล้วคือหมดนะ อัปเดตเรื่อยๆหน่อยค่ะ42เซตสุดท้าย5ก้อน99 42เซตสุดท้ายโอเคกูไม่ขายแล้วหงุดหงิดหัวขวมาก หงุดหงิด ขายปลาร้าต่อแล้ว
เฮ้ย
มาค่ะทุกคน มาเข้าสู่ปลาร้านะคะ
หน้า อุ้มน้องเลยอุ้มน้องเลย
อ๋อ
มาเข้าสู่ปลาร้าแล้วนะคะ
แสบตาจะแสบตา
อ่ะปลาร้า
ล้าง
เดี๋ยวเฟิร์สขอกินก่อนเพราะว่าเฟิร์สยังกินไม่หมด
นี่น้ำเนี่ย เอาล้างให้หน่อย
เฟิร์สยังกินไม่หมดเลยนะคะ
ยกมือ
บอสเป็นอย่างค่ะ อ่ะคือยังกินไม่หมดเลยนะคะ นี่
ล้าง
พ่อค้าล่าสุด
แค่น่ารักหนึ่งถู
เลี้ยงลูกข้างหลังแล้ว
เก่งมากถู
อือหือ
ทำต้องล้าง เยอะเลย
ทุกคนแซ่บนัวมาก
ฟอง
แซ่บนัวมาก
ไป
สาม ตอนนี้เนาะ
ไง ลงก็ได้
ใช่วันนี้พี่สาวมาดูนานอยู่นะว่าไป
ไป
เป็นอะไรคะคุณ บอสเป็นอะไรคะ
Stand up please
เกิดอะไรขึ้นกับคุณบอสคะ
ระวังเลื่อนนะลูก
จัดสบู่แล้วค่ะจัดสบู่แล้วต้องจัดปลาร้าด้วยทุกคนปลาร้าอร่อยมาก ปลาร้าอร่อยมากใช่ไหม ใช่ไหม
ครับผม
คือจะต้มยำตำแกงใช้ได้หมดเลยนะคะทุกคนค่ะ เร็วๆนะ แต่มันอร่อยจริงๆนะเนี่ยมันอร่อยจริงๆพี่ หนูขออีกสัก10ตะกร้าได้ไหมคะ หนูขออีก10ตะกร้าค่ะหนูขออีก10ตะกร้าปลาร้าขอ10ตะกร้าหมดคือหมดเลยรอบนี้อะ10ตะกร้าก่อนที่เราจะไป
ใช่
10ตะกร้าอะ10ตะกร้า10ตะกร้าเท่านั้นค่ะใครทันใครได้ค่ะ130 บาท130 บาทปกติ150ขวดละ350มิลลิลิตรนะเขาเรียกว่ามิลลิลิตรปะ
ใช่ใช่
350มิลลิลิตรมีเลขที่จดแจ้งถูกต้องนะคะลูกค้าขามีเลขที่จดแจ้งถูกต้องนะคะแล้วก็คือปลาร้าไหทองคำทุกคนก็รู้อยู่ว่าอันนี้มันเลิศจริงนะคะมันเลิศจริงทุกคนนี่เด้อนี่เด้อทั้งพ่อทั้งพี่ลำไยนะคะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะคือมันอร่อยอร่อยมากเลยนะโอเคไหมตอนนี้เหลืออีกกี่ตะกร้าคะอีกกี่ตะกร้าคะ
ตอนนี้อีกแค่5ตะกร้าสุดท้ายเท่านั้นนะคะเราจะไปแล้วเพราะตัวนี้คือ
เหลือ5 ตะกร้าสุดท้ายไปแล้วค่ะ
ใช่ ตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะคะขายเยอะไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน
เหลือ5ตะกร้าสุดท้ายเท่านั้นค่ะ5ตะกร้าสุดท้ายเร็วๆค่ะ อีบอสไปไหน
เออมันไปไหนวะ
อีบอสทิ้งกูเลยอีนี่ อีบอสทิ้งกูเลยนี่อ่ะสั่งแล้วค่ะจะเบิดแล้วเด้อจะเบิดแล้วเด้อจะเบิดแล้วเด้ออีก3ตะกร้าสุดท้ายค่ะแม่3ตะกร้าสุดท้าย3ตะกร้าสุดท้ายเร็วๆหายไปเลยอ้าวอีนี่หายไปเลยมึงมาบอกลา FC ก่อนมาหลอกลาก่อนจะลงไลฟ์แล้วนี่จะลงไลฟ์แล้วเด้นี่จะลงไลฟ์แล้วเด้นี่ อ่ะให้บอสขายอีก10ตะกร้าดีกว่าทุกคนขอเป็นแบบว่าบอสขายขอเป็นแบบบอสขาย10ตะกร้า
10ตะกร้าปลาร้าสุดท้ายนะครับทุกคนโปรโมชั่นยังไงบ้าง
ยังไงครับ
ตอนนี้โปร3ขวดจากปกติ150 บาท
3ขวดปกติ150 บาทนะครับ
150 บาทตอนนี้เหลือแค่130 บาท
เหลือแค่
130
130นะครับทุกคนใครที่อยากจัดนะครับจัดได้เลยครับกดได้เลยนะ งอน
โอ้โหเหลือ130 บาทเร็วๆจะขึ้นราคา150แล้วเนี่ย
แอบไปร้องอะไร
จะขึ้นราคา150แล้วเนี่ยเร็วๆ
จะขึ้นราคาแล้วนะครับใครที่ยังไม่จัดนะครับก็จัดได้เลยนะครับ ใครที่ชอบนะคือบอกเลยว่า วันนี้เนี่ยราคาดีทั้งสบู่ทั้งปลาร้าเลยนะครับทุกคนใครที่สนใจนะครับจัดได้เลยนะครับ รีบซื้อนะครับบอกเลยว่ากี่ตะกร้าแล้ว
ตอนนี้เหลือ6ตะกร้าสุดท้ายค่ะเหลือ6ตะกร้าสุดท้ายอุ้ยจะพันบ้านแล้วเร็วๆจะพันบ้านแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้ปลาร้าไหทองคำ3ขวด
จะพันแล้วเหรอ 3ขวด
โอ้แม่บอกว่าแม่ซื้อแล้วพวกขวดแซ่บหลายเด้อโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อแม่จ๋าพวกขวดเลิศ
ครับผม
พวกขวดเลิศเอากดเลยกดเลยกดเลยแซ่บเวอร์
กดได้เลยนะครับกดได้เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะจัดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาร้าหรือว่าจะเป็นตัวสบู่นะครับนี่บอกเลยว่าปลาร้าเนี่ยดีมากนะครับคือใครที่ได้ทานเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอด
เอาเร็วๆจะพันบ้านแล้วจะพันบ้านแล้วกดเลยกด่เลย
ใช กดได้เลยนะครับจะพันบ้านแล้วจะพันแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคน
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะ ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้ว
เนี่ย
สั่งมาแล้วโอ้ยทุกคนค่ะทุกคนค่ะเลิศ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 เร็วๆกดเลยอีก50 บาทขอนั่นแหละ
50 บ้าน
ช่วยหลายขายของ
50 บ้านใช่ไหม
ลองทานดูค่ะสีหน้าอร่อยอร่อยจริงค่ะโอ้โหสั่งปลาร้าไปแล้ว9ขวดพอบอสโอ้โหแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ
เดี๋ยวกิน จริงปะเนี่ย
เนี่ยขออย่างนี้จังอีก 2-3 คนแหมซื้อ9ขวดเด้อแม่เนี่ยซื้อเลย9ขวดเด้อซื้อไปเลยบอสรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนหรือถ้าใครเปิดร้านส้มตำอยู่นะคะก็สามารถซื้อปลาร้านี้ไปใส่ได้นะคะจริงๆเราก็รับตัวแทนด้วยนะคะแต่
กินไหม อันไหนอันนี้เหรอ อร่อยไหม อร่อยไหม
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะอันนี้สั่งแล้ว3ขวดคุณนะอู้น่ารัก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 
เราจะไหน
กดเลยกดเลยกดเลยตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะขอเลยอีก5ตะกร้า
สบู่
ใกล้ละ
นี่อะไรปลาร้า
ขออีก5ตะกร้าเร็วๆ
อ่ะชีส
ขอ5ตะกร้า
อันนี้คืออะไรสบู่ อันนี้โซฟ
บู
สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ เอ้ย
สวัสดียังไงคะสวัสดียังไงคะ
สวัสดีไงคะสวัสดีไงคะ
สวัสดียังไงคะ ทุกคนช่วยกันกดตะกร้าเร็วๆ3อันค่ะ3อัน
บอกชี้ทานไม่ได้
130 บาททุกคนตอนนี้มันเป็น flash sale นะ130 บาทคือถ้ามันหมด130 บาทก็คือเบิร์ดก็คือเบิร์ดละเด้อ่เร็วๆเด้อ
ใช
เร็วๆนะเร็วๆนะทุกคนค่ะเร็วๆนะ
ป๊าป๊าเหรอ ป๊าป๊าอะไร
น้ำปลาร้าไหทองคำนะคะแซ่บนัวหลายนะคะเอาไปต้มยำตำแกงได้หมดเลยนะคะทุกคนรีบกดตะกร้าช่วยกันทุกคนกดตะกร้าพร้อมกันค่ะ
ลงไหมลงไหม ลงไหม ลงเนาะ
ทุกคนกดตะกร้าพร้อมกันเร็วๆจะพันแล้วจะพันแล้วแม่แม่ช่วยกัน support ขออีก1,000นะขอพันขอพันขอพันตะกร้ามาแม่ขอพันตะกร้าเร็วๆขอพันตะกร้าเร็วๆอู้ยกดไปกินพอบอสมันควรเป็นอย่างนั้นนะคะแม่เพราะว่ามันแซ่บหลายเด้อจ้ะมันแซ่บหลายเด้อจ้ะปลาร้าเด็ดเด้อค่ะปลาร้าเด็ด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 เด้อค่ะอู้แม่จะพันตะกร้าแล้วเร็วๆจะพันตะกร้าแล้ว
เฮ้ย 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 จัดเลยครับทุกคน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะพันตะกร้าแล้วเร็วๆขอเต้นสักหนึ่งแมทเพลงได้ไหมวันนี้ยังไม่ได้เต้นเลยหรือว่าเหนื่อยคะคุณบอส
เหนื่อยครับเหนื่อย
โอเคโอเคไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยววันอื่นเราค่อยมาจอยนะคะ
กำลังใจหายกำลังใจหาย
โอ้เนาะกูเป็นกำลังใจให้มึงไม่ได้เลยเหรอ
หมายถึงว่ามึงไม่อยู่ในเฟรมไงกูก็เลยไม่มีกำลังใจ
กูเชื่อจังเลยกูเชื่อจังเลย
สวัสดีครับทุกคน
อุ้ย อุ้ยจะพันบ้านแล้วเร็วๆจะพัน
อะไรจริงเหรอจะพันแล้วเหรอ
อีก 20ออเดอร์ทุกคนค่ะ
แล้ว
โอ้โห
อีก20 ออเดอร์พันบ้าน
รีบเลยรีบเลยรีบเลย
อีก20ออเดอร์พันบ้านเร็วๆอีก20ออเดอร์พันบ้านเนี่ยหลานอยู่เป็นเพื่อนมึงเนี่ยอะกำลังใจเนี่ยอะ หลานอยู่เป็นเพื่อนมึงเนี่ยนะก็
คือต้องมีพี่บอลไงกูถึงจะมีกำลังใจ
แหม ไปทั่วมึง
ใช่
อ่ะอีก19ตะกร้าเร็วๆเลิศๆ19ตะกร้าเร็วๆเลิศๆ19ตะกร้าเร็วๆเลิศๆ
19 ตะกร้านะครับทุกคน จัดเลย
เบิร์ดก็เบิร์ดแล้วเด้อ
ฉายาบอสตะกร้าแตก
จริงตะกร้าแตกแล้วแตกทุกแบรนด์เลย
แตกทุกแบรนด์
ทุกคนซื้อไปเถอะมันอร่อยจริงคือปกติ150แม่วันนี้ลดให้130 บาทลดไปจะโดนพ่อตีหัวแล้วเนี่ยเร็วๆอุ้ย่
ใช ใครที่
คือตอนเนี้ยพ่อยังไม่เห็นเราไลฟ์สด พ่อยังไม่เห็นเราไลฟ์สดคืออีกนิดถ้าเขาเห็นคือหัวแตกนะคะบอกไว้ก่อนนะคะ เออเร็วๆเร็วๆอีก13บ้านอีก13บ้านอีก13บ้าน
เขาบอกอยากให้ส่งเกาหลี
เดี๋ยวค่อยว่ากันแม่ตอนนี้กดก่อนกดก่อน
เดี๋ยวว่ากันนะทุกคน ใครที่มีแบบเพื่อน people นะอยู่ที่ประเทศไทยนะคะจัดได้เลย
อีก10 ออเดอร์สุดท้ายจะปิดแล้วใช่
10 ออเดอร์สุดท้ายจะปิดแล้ว
10ออเดอร์สุดท้ายไปแล้วเด้อ โชว์สินค้าหน่อยมึงโชว์สินค้าหน่อย
อีก 8ออเดอร์สุดท้ายทุกคนค่ะ8ออเดอร์สุดท้ายเท่านั้นรีบ
เอ้ยขอ sorry
7ออเดอร์สุดท้ายนะ7ออเดอร์สุดท้าย
เลย นับถอยหลังแล้วตอนนี้เหลือ7ออเดอร์สุดท้าย
7ออเดอร์สุดท้ายทุกคน
5
เราจะ
5
5 ออเดอร์สุดท้ายค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
5 5
กดแล้วต้องรีบโอนด้วยนะ
ใช่
โอ้ย4 4 4 4 อู้แม่สั่งเพิ่มอีก3ขวดโอ้โหแม่ลดจังเลยอะ
อย่าลืมอยู่เนี่ยเหลือ 4 ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ลด
หมดยัง
อีก3ตะกร้านี่
3ตะกร้านะครับทุกคน3ตะกร้านะครับ
อีก3ตะกร้าเบิร์ดแล้วเด้อ
ใช่3 ตะกร้าเท่านั้น
กดแล้วต้องสั่งด้วยนะสั่งแล้วก็ต้องรับด้วย
กดยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับทุกคนใช่คือบ่อกเลยราคาดีมากๆวันนี้
ใช โอ้โห เย
หมด้แล้ว
99แล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วได้ใช่ไหมของพี่แคปได้ใช่ไหมแคปได้
โอเค
ทุกคนอ่ะบอกลา FC
ขอหน้าหล่อๆขอหน้าหล่อ
บอกลา FC
ขอหน้าหล่อๆเหรอ
ๆไปแคป
ต้องถ่ายคู่ไหมเนี่ย
อีนี่
คู่กันนะปลาร้า
มึงนี่ทันใจทันใจเนาะ
เอา
อีบอสเป็นงานมากเลยเนาะทุกคนเนาะ คือรูปพ่อมึงไม่ถ่ายคู่เนาะเอามึงถ่ายรูปคู่อันนี้เนาะ เอามึงก็ถ่ายคู่ไปทั้งสองสิอีนี่
เออขอโทษ
ไม่ยุติธรรม
อืม
อ่ะถ่ายสิ
เดี๋ยวนะ
อีคนไม่ยุติธรรมอุ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะ
อะไรกัน
กำลังใจมึงมาแล้วกำลังใจมึงมาแล้วนะ กำลังใจมึงมาแล้วนะ
กลับมาด้วยเว้ย
กำลังใจมึงมาแล้วนะเอาสินะ
เฮ้ย
อะไรของมึง
อะไรเนี่ย
เห็นไหมนี่ว่า
เออ อ่ะอีนี่หายอีกแล้ว อีนี่หายเนี่ย
แล้วเป็นไรอ่ะ
เอามานี่
โอ๊ย
เอาเล่นเหรอเล่น สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุพรรณสายอีกรอบนะครับพอดี
เขินละ
พอดีพจกผมก็จะ แคปไว้ไปส่งลูกค้านะครับ ใช่ไหมคุณมา
อ่ะ 3 4 3 4ระวังเท้า
เพิ่งคุณมารุเอะ ทำหน้าหล่อๆมันทำไม่ได้ทำยากเกินหน้ามันไม่หล่อไงทำไม่ได้ไง
ไม่เอา
แคปอย่างเนี้ย
หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะจอก่อน
โอ้โห
อ่ะพูดโปรโมชั่นให้หน่อย
โปรโมชั่นเร็วๆขอโปรโมชั่นเลิศๆจากอื่น
โอเคอะไรนะ
อ้าว
3 2 1โอเคครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับน้ำปลาร้าไหทองคำนะครับ3ขวดเนี่ยปกติเนี่ย150นะครับใครที่สนใจตอนนี้ผมบอกเลยว่าเหลือแค่130นะครับอร่อยน่าทานแถมแซ่บด้วยนะครับทุกคนสามารถทานสดๆก็อร่อยนะครับใครที่ชอบนะครับบอกเลยว่าปลาร้านะครับอันนี้คือยืนคู่ อันนี้คือยืนหนึ่งปลาร้ายืนหนึ่งต้องไหทองคำนะครับ โอเคอ่ะ
โอเค
โอเค แคปแล้วแคปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เมื่อกี้กำลังใจหาย
มาแล้วครับมาแล้ว ตั้งแต่ได้น้ำปลาร้ามาเนี่ยอร่อยเลยเนี่ย
แหมอีนี่
เมื่อกี้กูไม่ใช่หน้านี้นะ
<laughs> ฮะ
เมื่อกี้ซึมไปเลยอ่ะ
เล่นกับเด็กอยู่
แหม เล่นกับลูกกูคือหน้าซึมเลยเหรอ
อ้าวเล่นเด็กนอก
โอ้ ยอีบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเราจะหนีไปแล้วเนาะ ครบแล้วใช่ไหมครบแล้วใช่ไหม
หนีไปแล้ว ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ปลาร้ากับสบู่ก็เข้ากันเนี้ย
เออ
อย่าบอกนะว่า
สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วนะครับทุกคน หนีแล้วนะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันวันที่3นะจ๊ะแม่
ขอบคุณของขวัญทุกคนนะครับเดี๋ยว กราบขอบพระคุณนะครับ
แต่เจอกันวันที่ 3
ก็ผู้ที่ให้ของขวัญ3อันดับแรกนะครับ ก็ขอบคุณพี่จิ๋วจิ๋วไฟแนนซ์มาแล้วจ้านะครับ
ตีเรียกรถยังอ่ะ
ขอบคุณคุณเบนซ์แล้วก็ขอบคุณคุณสุพรรษาเวชกามานะครับผม ก็ตั้งใจทำงานนะครับ see you นะครับ สวัสดีครับ
ไปไหนคะ